ไม่ใช่วันวันวาเลนไทน์นะฮะ มีดอกไม้ด้วยครบนะฮะทั้งสามท่านและนักดนตรีล่ะครับนักดนตรี
ขอบคุณครับ
นักดนตรีบอกไปซื้อเอาข้างหน้านะ
ครับผม
เดี๋ยวให้ทีมงานจัดจัดการเวทีนิดหนึ่งนะครับผมรู้เลยว่า ฮั่นนี่มีเสน่ห์มากๆโต๊ะข้างหน้านี่ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่สางผมจนวิกจะหลุดอยู่แล้ว <laughs> ผมเห็นคุณพี่โต๊ะข้างหน้านี่ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่อ่าครับผมมาพูดคุยกันสักเล็กน้อยดีกว่าครับผม
อันนี้พี่เป็นเจ้าของร้านใช่ไหม
ไม่ใช่ พูดพูดอย่างนี้ผมเสียงตีนมากเลยนะ
เปล่าไม่ใช่ไม่ใช่ฮะเพราะว่า
ครับ ครับเชิญตรงกลางดีกว่า
ครับ
ชื่อชื่อร้านกับขนาดตัวพี่มัน
ฮะ อ่า
ไปกันได้ผมก็นึกว่า
เออ โดนแล้ว
อ๋อ
ครับผม
แต่ข้างหน้ากรี๊ดเลยสมน้ำหน้านะเล่นกูหลายทีละ
อ๋อ
โอ้วันนี้ต้องขอบคุณฮั่นอิสริยะแล้วก็อาเมนแล้วก็ตั้มมากๆเลยนะครับผมเรียกว่ามามอบเสียงตีแบบวันนี้ไม่ได้มาเต้นวันนี้มาเล่นแบบแลคตาซิด
ครับผม แลคตาซิด
อะไรอะพี่
อะคูสติก
อ๋อโอเค
ข้างหน้าเขาแก้แค่รอบนึง
โอเค
มีมุกซะด้วย
โอเค ครับผม
นี่ให้ฝากผลงานเล็กน้อยดีกว่าครับเริ่มจากตั้มเลยฮะ
ครับผม ครับผมตั้มก็
มีไหมครับ
มีครับผมโถเอ้ย
อ๋อมีโอเคครับผม
นะก็ยัง
โอเค
กำลังเริ่มถ่าย
ครับผม
ครับ
ละครใหม่ชื่อว่าเกมดาริกาครับเล่นกับพี่ดีเจพุทธครับผมครับผมใช่
อื
แล้วก็ซิงเกิลกำลังทำอยู่
ม อื
ครับผม น่าจะปล่อยประมาณปลายปี
ม
ปลายปีปีหน้า
หน้า
ปลายปีไหนไม่รู้นะฮะ
เอ
โอ
เนี่ย
อ
เค
มันไม่คมเลยอ่ะ
โอเค
ต่อไปตามพี่แล้ว
ครับผม
ครับผม
ครับผมก็ฝากด้วยแล้วกันนะฮะกับซีรีส์ ดี โอ ซี ครับผมก็ on air ให้ทุกคนได้ดูปลายปีหน้านะครับ
เฮ้ยเฮ้ยไปปีนี้
ไม่ใช่
เอ้ยไปดิ
เฮ้ย ต้นปีต้นปีหน้าครับยี่สิบมกราคมนะฮะยังไงฝากด้วยแล้วกันครับผม
ต้องมีคนแก้ครับครับ
กลัวไม่มีคนชงไง
แล้วก็
ครับผมโอ้โห
แล้วก็เอ่อเจอกันได้นะครับผมก็ไปมอบความสุขให้ทุกคนทุกที่ทุกจังหวัดครับผมแล้วก็เจอกันครับผม
อ่าครับอ่าอาเมน
ก็ผมก็เช่นกันครับ ดี โอ ซี นะครับผมมาเล่นด้วยกันนะครับแล้วก็อีกเรื่องนึงก็เป็นสลักจิตก็จะ on air น่าจะประมาณปลายปีหน้านะครับผมแล้วก็
อืม
แล้วก็มีอีกอันหนึ่งนะครับที่อยากจะเริ่มนำเสนอแล้วนะครับผม
อะไรครับจะแต่งงานนะครับ
ไม่ใช่มันจะเร็วไปไหนพี่โอ้โห
อ้าว แล้วก็ไม่บอก
ก็ พวกเราก็ใกล้ที่จะออกแล้วครับของ เค ดี ดี พวกเรานะครับผมก็
ใช่
ทำเสื้อนะครับก็อยากจะฝากให้ทุกคนติดตามกันด้วยนะครับผม
อ๋อโอเคครับ ครับผม
โอเคขอบคุณอาเมนแล้วก็ตามออกมานะครับผมอ่าขอบคุณครับแต่ท่านยังอยู่กับเรานะฮะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ได้เลยครับ ขอบคุณครับขอเสียงให้น้องทั้งสองคนหน่อยครับ
ขอบคุณครับ
ฮั่นมามามาทั้งทีเนี่ยจะให้ร้องเพลงอย่างเดียวคงไม่ได้อ่าวันนี้ฮั่นจะลงไปแจกจูบให้ทุกโต๊ะเลยนะ โอ้โหคุณพี่คนนี้เนี่ยตบมือนี่เลยหัวก็มาอีก
อันอันนั้นคาดว่า คาดว่าทั้งคืนก็คงไม่ไม่พอมั้งครับพี่
อ่าทั้งคืนก็ได้กี่ครั้งก็ไม่รู้อ่าจับแจกซะหน่อยดีกว่าไหมฮะ
ครับ
ขอรบกวนคุณฮั่นล้วงน้องสักหนึ่งที
ล้วงเนาะขอ
ไอ้มุกเนี่ยเล่นตั้งแต่หัวค่ำไม่มีใครหานะเพราะบอกฮั่นล้วง
อันนี้จับ ครับผม
อ่ะจับเลยฮะ
อันนี้จับน้องเขาหรือจับ โอเค
ล้วงลึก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 
ครับ
กล่องในด้านหลังมันมีรูนะฮะล้วงเนี่ยมันจะเลยไปหลัง
โอเคครับ มาแล้วครับ
โอ้โห
พี่ครับ
ลำบากใจฮั่นฮั่นเรียกว่าลำบากใจแล้วก็ส่งมาครับ
คือจริงๆผมตั้งใจว่าหยิบชื่อได้แล้วผมจะอ่านได้เลยนะฮะ
คุณ ถ้าอ่านผิดขออภัยจริงๆนะฮะนามสกุลไม่มีคุณโอริโอฮะ
มีไหมครับ
กล้องโทษนะฮะถ้าแพนได้ช่วยถ่ายอันนี้หน่อยฮะโอออตโตโอริโอ อ่ะถ้างั้นเบอร์บอกเนี่ยฮะเนี่ยฮะเบอร์โทรฮะศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า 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 ห้า
เอามามาแล้วครับ
เจ็ดสอง พี่ พี่ขออภัยจริงๆครับพี่ชื่ออะไรฮะ
สวัสดีครับพี่
ยินดีด้วยฮะ
สวัสดีครับขอโทษครับพี่ต้องยืนตรงนี้ครับผมจะยืนข้างน้องเขาครับ
อ่าเดี๋ยวผม เดี๋ยวผม
โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เหมาะสมกับการเป็นผู้โชคดีครับ
ครับ แหมตะกี้ตะกี้มีกติกาที่เผลออยู่นิดนึงนะฮะ พี่พี่ตี้เข้าฮะ พี่ตี้สีเต็มที่เลยฮะ
ครับ
อืมครับแค่นี้แหละฮะ
ครับผม
ครับไม่ได้มีสัมภาษณ์นะพี่หมดสิทธิ์พูดฮะวันนี้
ครับ ขอบคุณมากครับพี่
พี่โอริโอนะครับยินดีด้วยฮะ
โอริโอครับผม
ครับผมโอ้โห แจกอีกหนึ่งรางวัลนะฮะเป็น
แจกอีก
เสื้อเจอร์ซี่จากสโมสรสิงโตน้ำเงินครามเชลซีนะฮะอีกหนึ่งรางวัลท่านต้องเป็นคนอ่านแล้วฮะ
ขอโทษนะครับ โอเค
เมื่อกี้โยนให้ผมพี่อ่านหน่อยมันโออะไรสักอย่าง
พี่อยู่ไกลพี่อยู่ไกลใช่ไหมครับอ่านอันนี้อ่านว่าอะไรคะ
ครับครับ
เออ ช่วยช่วยตัดไอ้ที่ถ่ายออกด้วยนะ มีปัญหาแน่นอนคุณ
กันนึกว่าแน่จริง
คุณสุชาดาครับผม คุณสุชาดานามสกุลทวยสูงเนินครับ
อยู่ไหมฮะอยู่ไหมฮะ
อยู่ไหมครับ
อยู่ไหมครับคุณสุชาดายกมือบอกไม่เอานะฮะ
มาแล้วครับ
ไม่เอา โอ้โหนี่แฟนคลับฮั่นนะฮะ
สวัสดีครับ
หอมแก้มทีนึง อ่าไม่ทำด้วย อ่าไม่เป็นไรอ่า พิตตี้น้องพิตตี้ถือหน่อยน้องพิตตี้ถือถือเสื้อให้หน่อยอ่ากลางกลาง โอ้โห เยี่ยมเลยฮะ ขอภาพวิดีโอดุกดิกด้วยฮะยิ้มได้แล้วคุณพี่ยิ้มนิดนึงดีใจนิดนึงฮะ หน้าเคร่งแล้วกัน ครับผม
ขอบคุณครับ
อืมอ่ะอืมอันนั้น ไอเสื้อนะไม่เอาก็ได้นะ กอดอย่างเดียวเนี่ยก็โอเคละอ๋อ
อันนี้ครับ
ครับผม นอกจากนี้ฮั่นเนี่ยมาตัวเปล่าไม่ได้นะฮะ
ครับ
ทางผู้บริหารของเราครับผมคุณรุ่งโรจน์โตชันชัยมีของที่ระลึกมอบให้ฮั่นด้วยฮะวันนี้เรียกว่า
สวัสดีครับ
ของ โคตร limited เลยฮะ พี่โรจน์บอก
ครับผม
นี่พี่ให้ส่วนตัวเลยนะ
โอ้
ฮั่น อ่านี่คือลูกบอล
ขอบคุณมากครับ
ลูกบอลรุ่น Limited Edition นะฮะมีลายเซ็นนักเตะของลิเวอร์พูลทั้งลูกเลยฮะมีแค่เก้าลูก ในประเทศไทยเท่านั้นและที่เห็นใบขาวๆนั่นไม่ใช่ทะเบียนบ้านของท่านนะฮะเป็นใบ certificate ของลูกบอลลูกนี้นะครับผมมี number ที่ตรงกันสามารถเช็คบนอินเทอร์เน็ตได้ว่าเป็นของแท้แน่นอนมีลายเซ็นจากนักเตะลิเวอร์พูลฮะสุดยอดมากๆโอ้โห ลูกนี้ฮั่นไม่เอานะฮะ <laughs> แล้วบอกว่าให้ทีมงานไปเดี๋ยวฮั่นเนี่ยจะจับลูกนี้เตะโด่งนะครับใครไปเอาก็ได้ไปเลย อ่าถ่ายรูปคู่แสดงว่าพวกเราต้องออกมา ไม่ใช่พวกผมคนเดียวที่ออกมา ครับไม่เป็นไรฮะ ไม่เป็นไรฮะไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมผมไม่อะไรผมไม่อะไรอยู่แล้วผมไม่อะไรอยู่แล้ว ครับ
ของผมครับพี่
<laughs> เฮ้ยเอาโอ้ย
มีแค่เก้าลูกครับเดี๋ยวผมถือก็ได้ครับ <laughs> ครับผมขอบคุณครับ
เอาโหแล้ว
ครับ
จะไม่ให้ใครเลยเหรอฮะนี่ฝากทีมงานก็ไม่ได้
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับของผมครับ
อ่าฮะตอนนี้ขอเรียนเชิญผู้สนับสนุนของเราขึ้นถ่ายรูปดีกว่าฮะผมอ่าขอเรียนเชิญตัวแทนจากสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัดนะครับผมแล้วก็คุณโอมนะครับผู้บริหารร้านใจแอนหัวหินอย่างนี้นะครับแล้วก็แน่นอนนะครับพี่โรจน์นะครับคุณลุงโนโตชันชัยครับกรรมการผู้จัดการบริษัท
ครับผม
iMusic Entertainment ขึ้นบนเวทีเพื่อถ่ายรูปครับผมเชิญครับพี่โรจน์ยืนข้างฮั่นเลยครับ อ่าแล้วก็ตั้มแล้วก็อาเมนด้วยนะครับแล้ว ผมไหม <laughs> ผม งงผมเหมือนกัน ครับ เสื้อฟ้าลงครับข้างหน้าบอกเสื้อฟ้าลง ครับครับ ขอที่ยืนในสังคมผมบ้างนะ ยิ้มให้ยิ้มครับ ผมไม่ไม่ได้ทำอะไรผมก็หอนไปอย่างเงี้ยแหละฮะ อ่าเดี๋ยวเรียนเชิญทุกท่านไปถ่ายรูปที่ backdrop ด้วยนะครับขอบคุณผู้บริหารทุกท่านด้วยนะครับ